สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มุมมองทางการเมืองของปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าจะปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกล ใครจะเชื่อไหมครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่าปิยบุตรลั่นอยากจะเปลี่ยนโลกให้เป็นโลกในแบบที่ควรจะเป็น หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มจากปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งเป็นแกนนำคณะก้าวหน้าได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า แนวทางการเมืองและการทำพรรคในแบบของเราตั้งแต่อนาคตใหม่อันนี้เป็นหัวข้อนะครับ เนื้อหาใจความเขาว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่า ในช่วงระหว่างที่มีการถกเถียงกัน ของกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยกรณีแนวทางในการทำพรรคการดึงสสเข้าพรรคเพื่อต้องการจำนวนสสมากๆเนี่ยนะครับ พอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผมไปออกรายการ Daily Topic ของคุณจอห์นวินยู ก็มีโอกาสได้พูดถึงประเด็นเหล่านี้ ผมพูดเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่ครั้งก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่นะครับ รณรงค์หาเสียงมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็พยายามจะหาทางแทรกไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยเข้าไป การสัมภาษณ์สื่อ วงเสวนาข้อเขียนหรือว่าหนังสือของผมเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องเหล่านี้อยู่บ่อยๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าแบบไหนเนี่ยถูกหรือแบบไหนผิดคนจำนวนหนึ่งอาจจะบอกว่าแนวทางแบบผมผิด คนอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะบอกว่าแนวทางแบบผมถูกก็ได้แต่ว่าอุดมคติเกินไปยากที่จะสำเร็จ แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเชื่อมั่น ว่าแนวทางแบบของผมเนี่ยแหละครับถูกต้องแล้วแล้วก็ต้องการเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เลยออกมาร่วมมือกันทำให้มันสำเร็จ ก็สุดแท้แต่นะครับถือซะว่าสร้างดาวคนละดวงก็แล้วกันแต่ผมก็เชื่อกับผมแบบนี้แหละครับแล้วก็จะเดินหน้าทำแบบนี้สนับสนุนให้มีคนทำแบบนี้มากๆโลกมันก็มีอยู่แค่สองแบบ โลกในแบบที่เป็นอยู่กับโลกในแบบที่ควรจะเป็นการทำตนให้อยู่ในโลกแบบที่เป็นอยู่เนี่ยไม่ยากครับ มีคนทำกันเยอะแล้วนะครับผมและเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนให้เป็นโลกในแบบที่ควรจะเป็น ถ้ามีแต่คนทำตนแบบโลกที่เป็นอยู่ไอ้ความก้าวหน้ามันจะไม่บังเกิดนะครับโลกมันก็หยุดนิ่งอยู่กับที่อย่างนี้แหละครับ